อืม ไอ้ว่าได้กินจะพาตายเด้อ
คักวะ
ข้าวไปเลย
แบบไปเลยท้อง
ก็แบบอยู่ มันใจสิขาดเลยเนี่ย แบบท้อง ให้ว่า อาลังเทื่อกินข้าวอิ่มๆไปเนาะถ่ายรูป แฟนเพลงก็หุ่มเข้ามาถ่ายรูปนะ
อืม
แวบท้องหลายจนเข่าสิไหลลบขึ้นท้อง
ใจสิขาด
ใจสิขาด บอกว่าเพิ่นจะหุ่นดีหลายนะ
เออผู้สาวมาแบบปั๊บเลยวะ
ไว้แบบปั๊บ
ตัวเขาที่ตัวเขาที่ย่างหนีบัดนี้
บ้านนี้ มันจังหลายกินข้าวแล้วใหม่ๆอ่ะติ
ไหลกันมาท้องนี่วะ
อ้าวเวลาเฮาแวบมันก็มันก็หดขึ้นมันก็
ดันนะ
ลบขึ้นขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ เพื่อสิถ่ายแล้วแม่งเกือบมันหากแตก
ใครอยู่บ่ถึงช่วงตอนขึ้นร้องเพลงนะ ที่แรกมันก็แบบใส่อยู่เด้
หึ อันยามขึ้นร้องเพลงสิบ่บ่บ่กิน
แต่นะอดเอา
ว่ากินแล้วมัน พุงมันสิป่องออกแล้วมัน เฮา
บามันบามันเอิกกันนะ
เออ เวลาพอเทิงร้องเทิงข้าวแมวบัดมันเมื่อยเด้บัดเทื่อนี่ ก็เลยบ่พยายามกินข้าวว่าซั่นนะ ห่าลางเทื่อ อ่ามันเมื่อยหลายยามร้องเพลงอั่นเทิงข้าวแมวท้องมันเมื่อยหลายนะ ทำท่านั่งร้องบ่ลุกจักเทื่อนะ ทำท่านั่งจับมือ บ่ลุกจักเทื่อเพราะว่า
เขาบ่จับบักเด้อ
อ่าปิดบังท้องเจ้าของไว้ พู้นล่ะจน จนกว่าสิร้องจบเป็นท่อนพู้นล่ะจั่งค่อยลุกขึ้นซุมมาจับมือย่างหนีเบิดแล้วนะเพิ่นนี่ยังลุกบ่ทันได้ นั่งเว้า
ลุกมาขึ้น
ลุกบ่ขึ้น สาเหตุที่ลุกบ่ขึ้นคือเจตนาหนึ่งอยากปิดบังท้องเจ้าของไว้
ไอ้พี่บางท้อง
แล้วบัดเทื่อนี้ถ้าลุกกะทันหันบัดเทื่อนี้ ลมเรามันเมื่อยมันสิหอบนะมันสิหอบแล้วมันเสียงเรามันสิแผ่วมันสิตกจั่งซี้นะก็เลย จำเป็นต้องร้องให้มันจบเป็นท่อนซะก่อนจึงลุกจั่งซี้นะ ประมาณนี้มีผลอยู่เดะ
นี่เนาะ
อืม
เขาได้คลิปไปได้จะบอกไปยังไงนะ
เอ้า แม่นบ่